ครับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในโลกของเรา นั่นก็คือนาลันทามหาวิหาร ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นนะครับอยู่ติดกับวัดเดนบุสึซึ่งเป็นวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลก และวัดนี้ก็มีพระบรมรูปหล่อในหลวงรัชกาลที่เก้าประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ นาลันทามหาวิหารได้รับการเปิดอย่างเป็นทางการ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นบรรยากาศการถวายการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ของชาวพุทธทั้งในญี่ปุ่น และชาวพุทธทั่วโลก ซึ่งการประชุมสุดยอดผู้นำพุทธโลกที่จัดขึ้นที่วัดนี้นะครับ ถือว่ามีความยิ่งใหญ่เป็นรองแค่การประชุมสหประชาชาติเท่านั้น เพราะว่ามีจำนวนประเทศสมาชิกเข้าร่วมประชุมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ประเทศด้วยกันนะครับ และที่สำคัญครับ การเปิดนาลันทามหาวิหารแห่งนี้นะครับ พระองค์ได้ทรงเปิดป้ายนะครับ ซึ่งเป็นหินแกรนิตที่จะคงอยู่ต่อไปเป็นพันพันปี ก็คือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างยิ่งเพราะว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ติด Guinness Book of Records ในหลายๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเสาหินนะครับ สิบแปด ต้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นตัววัดเองก็ดี ซึ่งมีมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีระฆังที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่ที่สำคัญไปกว่าความยิ่งใหญ่ระดับโลกนั้น ก็คือความทุ่มเท ความละเอียดนะครับ ในเรื่องของธรรมะ ความประณีตในการรังสรรค์งานชิ้นต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทั้งประเทศนะครับ เป็นสถานที่ที่อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ให้พวกเราสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับ นั่นก็คือที่วัดเนมบุสึประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นาลันทามหาวิหารครับ ให้เราทุกคนที่เป็นชาวพุทธได้มีความภาคภูมิใจว่านี่คือศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งโลกที่มีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญครับ เป็นสถานที่ที่ได้ถวายพระเกียรติอย่างสูงสุดแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเทพของพวกเราทุกคนครับ ครับและในการเสด็จครั้งนี้นะครับที่ประชุมสุดยอดผู้นำพุทธโลกได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนะครับถวายพระราชสมัญญาแด่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าว่าทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าผู้ทรงนำความรุ่งโรจน์มาสู่พระพุทธศาสนาเปรียบเสมือนเป็นประทีปที่งดงามแห่งคุณธรรมและการศึกษาครับนี่คือความภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับ